จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คุกคุกถอยแล้วเนี่ย อ่าแล้วกำลังตอนนี้เราก็อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ คุ้มเจ้าหลวง อีเมย อ้าวไกด์ไกด์มานี่ ประวัติประวัตินักโทษห้องคุก ท่าไม้ไผ่
ที่เขามาเขาแสดงเขาเขาไทยผมนี่ก็
มาเห็น
ฮะ
ไม่ทาย
มีเนาะ
ขอภาพบนลง
อะ ไทยแต่นี่ก็
อืม
ไม่ได้เข้ามา
เมื่อย
จีมีกะ
ไม่ใช่ไม่เจ้านาง
เจ้านางเหรอ โอ้นี่ขังตะกร้อนักโทษอ่า ตะกร้อนักโทษ มันนี้ นี่ ไม้บีบขมับ
ไม้มีขมับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำรายการยังไม่เสร็จเลย
ข้างในนี่ก็มีอย่าง
เป็ดเหล็กรู้นักกว่านี่
โอ้ในนี่มีอย่าง
เข้าไปไหม
มีหยัง
น่ะ
หนีบทรมานโอ้ นี่ดู
อันนี้โทษสถานเบ้าเนี่ย
นี่คุกอีกเดือน
ไม่นิบเล็บเนี่ยเนาะ
โอ้นี่ลักเล็กขโมยน้อยนะ
อืม
ไม่หนีบ
นี่เลย สมอบกโอ้โหยืนยิบ โซ่ป้องคอ
นี่รู้ยังไงวะ
โซ่ป้องคอ เออนี่ทำไม
หนีบแขน
ธนาการจองจำนักโทษ ขี้นี่อย่างวะ นี่ประหารชีวิต สมัยอยุธยา การประมวล
เฮ้
นี่หนู แก่แล้วเนี่ย ผู้ใหญ่
เอาละ ขึ้นบน
เอาไป
อยู่ตอนนั้น
ของนักโทษ
เข้าไปไหนเนี่ย
นั่นลองลองดูเป็นหลังก็เอง
เข้าไปไหนเข้าไปมันหมด
ไม่รู้
ไปละไป
เปิดเยอะน่ากลัว ห้องนักโทษนี่
ตอนเขา
ป้าน้องเข้ามาหน่อย
แค่เนี้ยเนาะ
ป้า
ตอนนอกเนาะ เอา
ปกติมันกัน
เดินมา
ตอนนั้นตอนนั้น มันจะไม่ยังไง
โอ้ย
ต้องถอยหลังออกได้
เนี่ย